เห็นบรรณจักรกรุ๊ปเป็นสวนสนุกเหรอคะ ที่พอนึกอยากลองก็เข้ามาเล่นพอเบื่อก็ออกไป วันไหนนึกสนุกได้อีกก็กลับมาใหม่
อุ้ย
น้องเล็ก ก่อนที่จะเข้ามาบ้านใครเนี่ย ควรจะเคาะประตูก่อนนะ
ประตูมันเปิดอยู่นี่คะ
แล้วนี่ยกขบวนกันมาเลยเหรอ
ก็ คุณภูมิมาอยู่ที่นี่ทั้งที พวกเราก็ต้องมาต้อนรับหน่อยสิคะ พี่หนึ่งก็ Welcome นะคะคุณภูมิ ในที่สุดคุณก็มาสักที บ้านวรทิพย์ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณคุณน้องเล็กมากนะครับ ที่มาต้อนรับพี่ถึงที่ แล้วก็ขอบคุณคุณสองด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า มาต้อนรับผมด้วยหรือเปล่า ขอบคุณคุณชาด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ ตอนนี้คุณก็มาอยู่ที่นี่แล้ว พวกเราก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ
แบบนี้คงไม่ใช่แค่มาอยู่อย่างเดียวแล้วมั้งคะ มันคงจะกลับมาทำงานกับพี่หนึ่งที่วรรณจักรกรุ๊ปเหมือนเดิมด้วย สองเดาถูกไหมคะ
น้องสาวฉันนี่เดาเก่งจริงๆ
มันก็ไม่ได้ยากจนต้องใช้ทักษะอะไรนี่คะ แต่นี่มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอคะ อยู่ๆก็ลาออก อยู่ๆก็กลับมาทำงานต่อ เห็นบรรณจักรกรุ๊ปเป็นสวนสนุกเหรอคะ ที่พอนึกอยากลองก็เข้ามาเล่นพอเบื่อก็ออกไป วันไหนนึกสนุกได้อีกก็กลับมาใหม่
สอง อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ไปหน่อยเลย นี่พี่นะ พี่เป็นประธานบริษัท แล้วนี่คุณภูมิเป็นคนรักของพี่
บางครั้งคนนอกก็ไม่น่ากลัวเท่าคนกันเองนี่แหละค่ะ